อยากจะรู้นะ จะยอมรับไหม จะไม่ขามือ จะแก้ตัวมายังไงพี่ก็รับซะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ทางช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงนะครับ ก็มีหน่วยหนังนะครับมารีวิว กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นหน่วยหนังอยู่ที่ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งหน่วยนี้ก็คือพรทิพย์ภาพยนตร์นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนังที่มีมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่ฉายด้วยระบบฟิล์มนะครับ และในปัจจุบันนี้ไม่ทราบว่าหน่วยพรทิพย์ภาพยนตร์ ยังจัดฉายภาพยนตร์อยู่หรือเปล่านะครับ แฟนๆหนังกลางแปลงนะครับที่อยู่ในแถบชลบุรีภาคตะวันออกก็ดีนะครับ ที่ พอจะทราบข่าวของพรทิพย์ภาพยนตร์นะครับก็คอมเมนต์ มาที่ใต้คลิปกันหน่อยนะครับ ว่ายังรับจัดฉายอยู่ไหมนะครับเพราะว่า ภาพที่เราได้มานี้ก็เป็นภาพเก่าๆแล้วนะครับ เป็นผลงานเมื่อหลายปีแล้วนะครับ นำมาจัดทำเป็นคลิปในวันนี้นะครับ ซึ่งพรทิพย์ภาพยนตร์นั้นก็มีสาขาตั้งอยู่ที่ บ้านตะเคียนเตี้ยนะครับอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ สำหรับเบอร์โทรติดต่อก็เป็นเบอร์ที่ผมได้มาก็อาจจะเป็นเบอร์เก่านะครับก็ลอง โทรไปสอบถามกันดูนะครับ ถ้าอยากจะว่าจ้างหนังกลางแปลงนะครับไปสมโภชในงานพิธีการต่างๆของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น งานแก้บนต่างๆนะครับ ก็ลองโทรไปสอบถามกันเลยนะครับสำหรับพรทิพย์ภาพยนตร์อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ผมก็หาข้อมูลอยู่นะครับก็ไม่ทราบว่า ตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นระบบดิจิตอลหรือยังนะครับหรือว่ายังใช้ระบบฟิล์มอยู่นะครับ ยังไงนะครับแฟนๆ FC นะครับที่อยู่ในเขตชลบุรีก็ดีจังหวัดใกล้เคียงก็ดีนะครับที่เคยดูพรทิพย์ภาพยนตร์ก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะครับเพื่อที่ทาง FC ทุกคนจะ ได้รู้นะครับว่าทางพรทิพย์ตอนนี้ยังมีหน่วยอยู่หรือเปล่านะครับ ซึ่งบางครั้งนะครับทางช่องเราได้เอาข้อมูลมาลงที่ช่องนะครับบางหน่วยก็ปิดตัวไปก็มีนะครับแต่ทางเราก็ไม่ทราบนะครับว่าหน่วยนั้นยังอยู่หรือไม่อยู่นะครับเพราะว่า เป็นการหาข้อมูลทางสื่อออนไลน์หรือทางโลกอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะครับ ก็อาศัยแฟนๆ FC หนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับที่อยู่ในพื้นที่นะครับมาช่วย คอมเมนต์แล้วก็ confirm นะครับว่าแต่ละหน่วยยังรับจัดฉายกันอยู่นะครับ สำหรับเรื่องราวของพรทิพย์ภาพยนตร์ บ้านตะเคียนเตี้ยอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีในวันนี้ก็คงจะจบคลิปเรื่องราวสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบหนังกลางแปลงนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เลยนะครับตอนนี้ทางช่องเราก็มีทุกแพลตฟอร์มนะครับให้ติดตามกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจทาง Facebook ทาง LINE นะครับ แล้วก็ทาง Twitter นะครับแล้วก็ล่าสุดทาง TikTok นะครับก็ได้ปล่อยคลิปลงไปบ้างแล้วนะครับก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันได้เลยนะครับ สำหรับในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ